ดี FC
เตรียมมือเดียวกัน
ครับผม
ทุกผู้ทุกคนครับผมเอาวันนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้าย
อืม อืม
อืม
ปู่ไผ่ใหญ่
อืมหวยสูตรปู่ไผ่ใหญ่
งวดที่ผ่านมา
ครับ
เต็มๆ
51ถือ500,000พี่น้อง
โอ้อืมแต่อดซ่อนน้ำผู้เพิ่นโชคดีเนาะ
อืม
ลูกหลานถือ400,000 500,000ตัวเดียวนี่พี่น้อง
อืม
ค่ะ
51นี่ถืออยู่นี่
เออ
ค่ะ
อืม 500,000นี่ก็ได้
เนาะ ครับผม
โอ้
พอได้ใส่
อืม
น้ำย้อนอยู่
อืมครับ
เอามือนี้มาตามสัญญาปูนัดเนาะว่าจะไม่โค้งสุดท้าย
ครับ อืมแม่นอืมปูนัดต้องให้มาคงสุดท้ายมาเอาสามตัวว่าซั่นว่าอ่าวางตองวดเฮาไปได้สองตัวบ่ฮึ
ต้องวัดปูให้ตัวได้ก่อนฮะ
มันตัวอะไรบุปู่ก็ลืมเลยแต่ว่าสองตัวนั่นแหละ
อืม
บ่มีสาม
เออสองตัวบัดนี้มาเอาสามตัวบัดนี้
อ๋อ โอ้
อืม
สามตัวมีเท่านั้น
นะครับเอา
เอาพี่น้องเนาะเด้อ
ร่วมสนิทเราไปยังหลัง
เพราะว่ามาตองวัด
เจ้าเขียนนั่น
อืม
เขียนตัว16เป็นซีซีเนี่ยเด้อ
อืม
หือ
โอ้
เขียนตัวซีซีเนี่ย
โอ้อันสองตัวนี่
อืม
สองตัว
ครับผมอืมอืม
เอาพี่น้องอันนี้คือชุดเต็มเนาะโค้งสุดท้าย
ชุดเต็มค่ะกูภัยใหญ่
คือเต็ม
โทรมาถามไปปู
อืม
ลูกหลาน
มันโทรมาแล้วหรือว่า
ฮะ ฮะ
เอามึงส่งไม้ปูใส่ไปเลยมึงจึงโทรมา
เออ
<laughs>
เออเป็นได้เตี้ย
ต้องท่วง
ต้อง
เออ
ว่าท่วงว่าไร
เออ
เออ
อย่ามาเอาเด็ด
นั่งสิส่งไปให้ดอกนะ
โอ
เออ
ไอ้
้
งวดนี้ก็ถือแยกล้านกันหมดนะ
โว้
โอ้งวดนี้จะเอาเงินล้านเลยบ่ปู
มันเอาไปล้านเลย
ป๊าดโธ่
เออ
มันว่าเลขสามตัวนี่คันดอกเลขสามตัวนี่
ค่ะ
ฮะ
5 ล้านนี่ย่างขี้ไร่
โว้
โอ้ยางบ่ถือดินี่
ว
ย่างว่าถึง5 ล้านนี่
คันวันออกอันชุดที่ปูให้มานี่
อืม
แมน
ค่ะ
ป๊าดได้คักได้บ่ปู
แต่ว่าสองตัวมันก็ได้8-9 แสนอยู่แล้วว่าบ่ถึงล้าน
อืมค่ะ
ซื้อไว้อยู่
โอ้ให้ไปแล้วว่าเถาะ
ให้ไปแล้วมันโทรมาทุกคนเลย
ปูสั่งจัดตัวใดปูแต่
อืม
ตัวจัด
สิได้เงินซื้อหาล้าน
ไอ้มันมีแค่เป็นสองหางคน
สองหางเน้นเน้น
อืมครับผม
ปูเน้นให้ตัวใด
เน้นให้805
อืม
805 สามตัว
เอาแต่ตีไปแยกเอา
โอ้เอาแต่สิเฮ็ดแต่
อืม
อืม
ว่าให้805ไป
แม่น
อืม
แต่ว่าเขาเรียน805กับเป็น575นี่
ครับ
อืม
คันมันออกมาเขาก็ได้อยู่5-6 ล้านอยู่
โว้
ป๊า
ว
ดโธ่พี่น้องเอ้ย
บ่ธรรมดาเด้อบัดนี้
เอาฟังเอาฟังเอาได้พี่น้องเด้อสุด3ตัว
อืม ค่ะ
เนาะ5-6 ล้าน
ค่ะ
อย่างหน่อย
อืม
ปาดโทปาดโทปาดโท
เกียที่งวดต้องหันเนี่ยมันน้ำลาย
โอ้ว่าหันได้สองตัวที่ปู
อืม
ว่างหันได้สองตัวได้
สี่ห้า
500,000พวง
โอ้
เอองวดนี้
งวดนี้สิเอาเป็นล้าน
งวดนี้อยู่5 ล้านไหม
โอ้เป็น
ว่าหัน500,000ไหม
เออโอ้งวดนี้สิเอา5 ล้านบ่
ไว้
5 ล้านเนาะย่างขี้ไล่
ย่างขี่ไล่ว่าสันย่างบ่ได้พี่น้องงวดว่าหันได้500,000
อืม
51น่ะ
อืมค่ะปู
เออ
อืม เอาเพิ่มตัวได้กับปู
สี่สี่
ซีซี
เพิ่มซีซีพร้อม
อืม อืมชุดเต็มเนาะปูเนาะ
แมน
อืมสามตัวบนสองตัวล่าง
เต็ม
อืม
เป็นชุดเต็มของปูมื้อนี้
เอาตัววงกลมคือตัวเน้นล่างบ่ปู
ตัวนี้ล่าง
เน้นล่าง
อืม
วงกลมด้วย
ตีวงกลมไว้
วงกลมเน้นล่าง
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
สามตัววงกลมไว้805บ่ปู
805
อืม
805
ครับ
ปลา
เอาแต่ที่ไปแยกเอาอัน
เอาแต่สีเฮ็ดแต่ปู
เอาแต่ที่
เอาแต่สิเฮ็ด
ไปอันปนไปเฮ็ดจังใดเอาแล้ว
เออ
โอ
<laughs> เอาถ้าสิปนสิ้แก้วบ่ปูอืม
อืม
แต่ว่าคันดอกตัวนี้
หึ
โอ้
มันว่าสิ เอาคันไม้เยี่ยมเลย
เอาสิ
โอ้สิออกรถใหม่เลย
มันว่า
โอ้สิเอา
สิเอารถมาถวายถึงคัน
ถวายปูป้ายแดงเลยบ่โอ้คันมัน805นี่
ตัว
แปดคันออก805นี่
โอ้สิเอาป้ายแดงมาถวายเลย
อืม
เอาป้ายแดงมาถวายเลย
เอ
โอ
อ้โธ่อืม
จองป้ายแดงไว้ทาแล้วพี่น้อง
ว่าสาธุสาธุมันจัง
เออ อืม
สมพรปากเนี่ยมัน
อื
เออครับอืม
ม
แต่ว่าโทรมาหาแล้ว
โทรมาแล้วว่า
อืม
บ่ทันได้ดอกว่าซั่นน่ะ
เออ
คุ้มแหม
เอ
<laughs>
บ่ยอมวางโทรศัพท์
อ
เออ
เลย
บ่ยอมเลยเจ้
เออ เออ อืม
เออ
ท่านดูก็ เท่าใดปู่กันเฮาส่งเงียบเนี่ยเท่าใดปู่อยู่หั่น
สิเอา โอ้คุ้มถามอ้ยู่พอปานนั้นติ
โอ ย
เออครับผม
อ
คัน
ืม
สมมุติว่าเคยอันกดวาง บัดลิงๆเลยอีก
<laughs> บ่ยอมเลยวันบ่
<laughs>
บ่
อื
บ่ยอมหนีเล
ม
<laughs> ครับ
ย มันว่าใครก็อั่นเสียค่าน้ำมันรถไปอั่น ทางภูทับเบิก
โอ
อื้ มเอาน้ำปูนี่ง่ายกว่าเจ้
ง่ายก็บ่ได้เสียค่ารถค่าลาย้อนนั่น
เออ โทรศัพท์กิ่งเดียวเลย
<laughs> เออ
ผู้แม่เขาไปเอาไปกับ จันทบุรีนี่
โอ
อ่า
้
มันเท่าใดล่ะ400กว่าโล
อืม
โอ้ไปกับพันโดนละปัว จันทบุรีมันบ่ใกล้ๆเด้
พูดแล้ว
เออขาขึ้นไปเนี่ย
บ่รู้จักนำเขาแต่ว่าเขาว่า
อืม
อยู่ระดับนั้น
เออครับผม
คือเพิ่นไปหาแนวทางโดยตรงเลยเนี่ย
เพิ่นไปหาแนวทางอันนี้โดยตรงเล้ย
โอ
ครับ
ก็เลยมาพ้อกับปูนี่คือเข้าจังๆมาหั่น
ครับอืม
อืม
อ่าหา
งวดฟากงวดไอ้นั่นก็ได้
ติ
อืม
อืม
งวดเอิ้น020มันทั้งตัด0ออก
โอ
โอ
มันเอาแต่
้
้
20 มันเล่นสอง้ตัว
โอ
โอ
อ้ืม
งวดนั้นมันก็ได้3-4แสนอยู่
โอ
โอ้
้
ปาโทปาโท
ก็ได้ ใส่ย้อนมันอยู่หรอว่า
ครับ
อ๋อก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
อืมครับผม
งวดนี้แฮงสิได้ป้ายแดงใหม่พุ่นปู่
ก็เลยว่า ก็แล้วแต่สูนที่คือเห็น
อืม
อา
ดอกว่าซั่นดอก
ครับอืม
คือสิ ได้โชคได้มานี่อย่าลืมนะติ
อ้อ คันได้โชคได้หมานงวดนี้ นั่งเท้ารถป้ายแดงมานะ
โอ้
<laughs> อ๋อ
เอาสาธุคือความ
เออ
โอ้
ปากความเว้า
อา
ความจาเด้อ
805 ดีกว่าปูกับ 575
อืม
อืม
นะคะสามตัว
เออสามตัว
มีเท่านั้น
อืม
โอ้มีเท่านี้
สองตัวล่างกับวงให้16ตัวเดียว
อืม อ
16
ื
อืม
ม
มันก็ได้หนึ่งแต่อันงวดไอ้พุ่นละเลขออกแล้วพุ่นละหังบ่บอกมันซื่อ
ครับ ครับ โอ้
โอ้
ๆเลขออกมื้อนี้ก็เฮ็ดมื้อนี้
ครับผม
โอ้
บ่แม่นว่าเลขออกแล้วจังเดี๋ยวย้านคนรู้จักนำนะ
โอ
อืม้
เฮ็ดก่อนเลย
ต้องเฮ็ด เลขออกแล้วปั๊บนี่
เออ
เขาบ่ทันได้แล้วทวนเลขบ่ทันได้แล้ว
ครับ
เออ
เจ้าของเฮ็ดแล้วล่ะ
โอ้ โอ้
ปาดโธ่
ปล่อยก่อนดังก่อน
ต้องปล่อยก่อน
ครับ
บ่ซั่นมันสิไป
อืม
ซ้ำเขานะ
โอ้เข้าต้องปล่อยก่อนหมู่เลย
โอ้ยต้อง
อืมไม่
เรียนมาก่อนหมู่เลย
ไม่ได้ลอกใคร
อืม
เอออืม
บ่ทันได้เก็บเต็นท์อยู่ว่าติปู่เฮ็ดออกมาเลยต่อ
บ่ซั่น
เออ
งวดเลย
โอ้ยเขา ทวนบ่ทันได้แล้วเนาะ
โอ
โอ้
้
เอาส่วนนั้นแล้ว
อืมย้ำบ่ทันได้แล้วซ้ำเลขอะ
เออเออ
บ่
โอ
เฮาก็ฮอ้ดรางวัลที่
เฮ้ยเจ้าด่างเลย
2
เออ
อืม
เจ้าด่างเลย
อืม พอหูปั๊บนำเลย
อันนั้นเลย
อืมออกก่อนหมู่เลย โอ้อีหลามานั่งใกล้แถวระบาดนี่
อืม
เอ้า
ตาหวานจ่อยๆอยู่เลย
โอ้ยก็เบิ่งคักแฮ
อืม เอาพี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะ
เออครับ FC ครับอืม
เลขตัวนี้ เอาพี่น้อง
ปวดเอาอีกปวด
แล้วมาอีกแล้วบาดนี้
สมุน
สายตัวพี่น้องเลยเอานอนว่า
สมุนหลายสมุนหลาย
เท่านั้นแหละโชคๆมันหมานสุคนเด้อ
อืม
ครับผม
จ้าสาธุ
ครับผม
ครับผม
สาธ
สาธุ
สาธุครับผม
ุ
สาธุ
เอาพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ
โอ้งางเลย
นอนเลยหมาปวด
ไปนอนเลยบัดนี้โอ้ย
อืม
งางไงเลย
ธรรมดาเห็นบ่พูดเห็นบ่
หมาพี่น้องหมา
เนาะ
คุณอ่ะ
นี่แหละสิ่ง
สิ
กีดขวางพี่น้อง
กีดขวาง
เออ
ไล่โดยบังเอิญ
อาจจะได้สายเสียงไงก็ได้
สายเสียง
เดี๋ยว
เอา
ไปสันเพชรพอดี
มีเกียรติ
คุณปลาไปเป็นหมาเอง
ปูเพิ่นก็เก็บไปธุระพอดีเนาะพี่น้องเนาะเอา
ไปใหญ่นี่นะเฮา
เอาไปเลย
ตามที่ ได้ยินกันล่ะพี่น้องเนาะก็คือผู้เพิ่นเคยได้นำ เนาะงวดนี้ ได้ยินว่าคันได้
เช็คไฟเลยบัด
โชค ได้โชคได้หมานก็คือสิ
ปูพายใหญ่
ออกรถป้ายแดงมาถวายปู่เลย
ไฟใหญ่ครับพี่ซีครับฟันธง
อ่า
ฟันธง
สามตัวบนสองตัวล่าง
อืม โอ้
สามตัวบนสองตัวล่าง
กล้องกล้องหล่น
วงกลมให้แล้วครับเนาะ
อืม
เอาไม่ยังล่ะ
<laughs>
มันมีข่อยดับแล้ว
เนี่ย
เลย
วงกลมไปแล้วครับพี่ซีครับ
อ่ะ
ป้ายแดงสิมาจอดล้อว่าสั่นพี่ซีครับ
ป้ายแดงสิมาจอดรอ
อืม
ป้ายแดงสิมาจอดรอ
ครับ
อืม
เอาคนว่าสามตัวตัวนี้ป้ายแดงโอ้โห
อันนี้ดิ พุ่น ใช่สิ
อืม
ไป
วงกลมให้สามตัวบนสองตัวล่างเน้นๆ FC ครับ มักกระจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นแนวทาง
ครับผมเป็นแนวทางของปู่ไผ่ใหญ่ครับพี่ครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยุ่งเหงาไผ่พอดีเลย
อืม
เงาไพ่ไร
ครับ
เงาไพ่ไร
เงาไผ่หลายมีแต่ไผ่ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
อ่ะ สรุปหน่อยพ่อไสว
อ่ะ 805 สามตัวบน ออกตัวนี้ป้ายแดงจะมาจอดรอ
โอ้
575 ออกตัวนี้ป้ายขาวจะมาจอดตาม
โอ้
ถ้าออกล่าง เอาไปเฮ็ดบุญซื่อๆ ครับ
<laughs>
16 ครับ เอฟซี ครับ 5201 1644 นะครับเด้อ เลขล่างของปู่นะครับเนาะ
ครับผม
ก็เป็นทั้งล่างทั้งบนได้ บ่แม่นเป็นแต่ล่างอย่างเดียวครับ เอฟซี ครับ จัดไป เพิ่นว่าเอาไปหมุนไปเฮ็ดจังได๋ก็ได้ 805 ว่าซั่นว่า
เอาแล้วแต่สิพิจารณา
ครับ แล้วแต่พิจารณาครับ
เฮงเฮง
เฮงเฮง รวยๆ ปังๆ ครับ เอฟซี ครับ
ขอให้โชค
วันที่ 16 นะครับเนาะ
ปู่ไผ่ใหญ่
พฤศจิกายน 2566 ปู่ไผ่ใหญ่ฟันธงครับ เอฟซี ครับ สามตัวบน สองตัวล่าง เอาครับ เอฟซี ครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกคนนะครับเด้อครับ
ครับผม สวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับ